แต่วันนี้คุณมีน พีรวิชญ์คนเดียวนะคะ
ครับ วันนี้เขาไม่ค่อยมีถ่ายกันเหรอ
คือไม่ใช่อะไรหรอกมีนอาจจะแต่งหน้าอยู่ตรงนี้เดี๋ยวคุณสนุกนะคะ
จะ
เขาจะซ้อมเต้นเพื่อจะเข้าชิงช้าสวรรค์
กระเทยมันรู้กัน
คนรู้จักเราแล้วมีทีท่าว่าจะตามเราอะไรเงี้ย
อืม
ให้เราเข้าไปทักเขาเลย อ้าวฮัลโหลสวัสดีครับว่าไงถ่ายรูปไหมถ่ายรูปถ่ายรูปอ่าถ่ายรูป
เออ เออ ใช่พูดถึงเรื่องปั่นจักรยานคุณก็เสิร์ฟเก่งเหมือนกันนะคะ
อือ ปั่นจักรยานไม่เสิร์ฟเสิร์ฟมันต้องเป็น
โอ้ หนู
วอลเลย์
ภาพแต่ละภาพที่หนูออกมาคุณสนุกสแกนลูกคุณไหมคะ อยู่ไหนวะ แป๊บนึงนะ <laughs> คือมาตามหาแขกรับเชิญค่ะไม่เห็นน่ะผู้ชายอยู่ไหนอ่ะหนู คือจะบอกว่าแขกรับเชิญคนนี้อ่ะก็เป็นผู้ชายคนหนึ่ง ที่สาวๆหลงรักเหมือนกันนี่นะคะคือคนที่เราอ่ะตามหาตัวแล้วรอมานานมาก
ยังไงคะ
ได้ยินว่าคุณจองสตูดิโอคุณจองห้องแต่งตัวให้คุณมีน
ยังไงคะ
พีรวิชญ์สตูสิบเก้า
อุ๊ย
เลยเหรอคะ
ฉันจองแบบว่าห้องใหญ่หมายถึงไม่ใช่แค่ห้องจองแต่งตัวค่ะทั้งห้อง
อะไร ทีพี่บอยอ่ะทีลุงบอยอ่ะทีพี่บอยมาคุยคุยแล้วผ่านคุยแล้วผ่านคุณคืออะไร
ห้องใหญ่เลยค่ะ
นี่คุณ
เนี่ย
นี่
ยังไง
พอมาคุณดัก
นี่นี่
นะครับ
เนี่ย
รายการใหม่
อีกห้ารายการเลยทำรายการใหม่ห้ารายการให้อีกห้ารายการ
เอาอะไร นี่เลยนะ
ระยะแฝงรับก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเข้าเข้าคอนเทนต์รายการพูดรายการเขาเอาไปไงเราเลยเอา
อ๋
ใช่
ก่อน
อ
อ๋อ
เราเอา
เออเอา
โอเค
ก่อนสาม
ก่อน
รายการอะไรนะลุกลุกก่อน
ก่อน ลุกก่อน
ยืนก่อน
อย่าอย่านะอย่านะ
ห้ารายการเลย ทำให้อีกห้ารายการเลยห้ารายการ
ไปเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปมาค่ะ
สตูไหนครับ
สิบเก้านี่
ยังไม่แต่งหน้าเลยไม่เป็นไรนะ
อุ้ยหล่อขนาดนี้ยังแต่งยังหรอ
โอ้ย ต้องแต่งสิ
อืม
เออแล้วอย่างนี้เธอสมมติดาราเขาแบบว่าไม่ได้แต่งหน้ามาล่ะเป็นความสดความเรียวเอาตัวเองก่อน
เชิด เอาดีๆฐานของนักแสดงหรือดาราของเราอ่ะมันดีอยู่แล้วถ้าไม่งั้นคุณสนุกไม่คัดมาหรอกค่ะ
อ่า
ไม่จริง
โอเคค่ะ
นี่
ไม่จริง <laughs> ไม่ใช่ทุกคน ผมอาจจะไม่ใช่หนึ่งในนั้น
ห้องแต่งตัวสตูสิบเก้าเป็นสตูดิโอที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ
ถูกต้องสิคะดิฉันบอกเขาเลยว่า
แล้ว แล้วทำไมคุณมีนพีรวิชญ์ต้องได้แบบว่าสตูดิโอนี้คะ
โอ้แน่นอนแน่นอนค่ะดิฉันคือจอง
ไม่เขาไม่อยากอยู่ใกล้ <laughs> เขาถ่ายกันจริงสตูหนึ่งนะนี่เขาหลอกผมมาสตูสิบเก้าเฉย
เก้า
ฮัลโหลพี่เจ้าดีครับ
อ่า
สวัสดี
สวัสดี
มี
ค่ะ
ค่ะ
รายการตามมาด้วยอ่ะ
อุ้ยใหญ่ใหญ่เวอร์
หมายถึงอะไรคะ
คือผมผมมาถ่ายอีกรายการหนึ่งอ่ะสตูเนี้ยเขาใช้กันประมาณแบบห้าสิบคน
ถูกแต่วันนี้คุณมีน พีรวิชญ์คนเดียวนะคะ
ครับวันนี้เขาไม่ค่อยมีถ่ายกันเหรอ
คือไม่ใช่อะไรหรอกมีนอาจจะแต่งหน้าอยู่ตรงนี้เดี๋ยวคุณสนุกนะคะ
จะ
เขาจะซ้อมเต้นเพื่อจะเข้าชิงช้าสวรรค์
กระเทยมันรู้กัน
ไปนั่งไปนั่งไปนั่งโอ้โหไปนั่งผมอ่ะเดี๋ยวฉันเมาส์
ไปนั่งไปนั่งเร็วๆไปแต่งหน้าเร็ว
ขอไปฉี่ก่อนขอไปฉี่ก่อน
กับผู้จัดการอ่ะได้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 อ่ะเดี๋ยวตามไปฉี่นะคะ ในภาพของในหลักของคนดูแลศิลปิน
คะ
มันเปลี่ยนไปเยอะไหมวงการวาย
อ๋อวงการวายเปลี่ยนไปไหมหรอ
สมัยนี้ อืม
อ๋อตลาดของซีรีส์วายอ่ะมันแข่งกันแบบบุ๊กบักบุ๊กบักบุ๊กบักนะคะแบบเด็กบางคนที่ฉันจำไม่น่าไม่ได้เลยนะคะว่าเยอะมากจริงๆค่ะเรียกว่าแต่ละคนก็หากลยุทธ์
กว้าง อืม อืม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 
กลยุทธ์ของเด็กแต่ละคนเนาะในการจะเสิร์ฟยังไงจะจิ้นยังไงจะแบบทำยังไงให้ตัวเองแบบว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแบบสาววายเนี่ยเขาก็จะมีกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเออเขาชอบแบบไหนอะไรยังไงดังนั้นปุ๊บความหลากหลายเนี่ยแหละ
อืม อืม อืม
คือตัวขายว่าเฮ้ยเราจะสร้างความแตกต่างไงเนี่ยแหละคือความยากของของคนที่จะมาเป็นแบบคนดูแลศิลปินในช่วงของการที่ซีรีส์วายในตลาดนี้อย่างดิฉันเนี่ยอย่างของมีนี่มันตั้งแต่แบบ
อืม อืม โอ้ย
โอ้ยนานแล้วตั้งแต่โอ้ก่อนหน้านั้นอีกดิฉันอยู่แต่
นานมาก
Love Sick เลยนะคะ
เออน้อยเลย
ไม่ใช่ Love Sick สองพันยี่สิบสี่นะ Love Sick นู้นเลยค่ะอยู่ตั้งแต่แบบปีหนึ่งซีรีส์วายมีอ๋อปีละเรื่อง
อืมอืมใช่เนาะเมื่อก่อนกว่าจะมี
ตอนนี้ มีประมาณเจ็ดสิบเรื่องค่ะต่อปีค่ะเมื่อก่อนวันหนึ่งนะคะเอ้ยสัปดาห์หนึ่งนะคะก็จะดูได้แค่เรื่องเดียวตอน่นี้คือหนึ่งวันปาไปแปดเรื่องแล้วค่ะยังดูไม่จบเลยค่ะดูไปดูมางงไปหมดเลยค่ะตัวละคร
ใช คือสาววายอิ่มแล้วอิ่มอีกอ่ะ
อิ่มแล้วอิ่มอีกมากกว่าละครชายหญิงนะคะตอนนี้ค่ะ
โอ้นั่นแหละค่ะนี่เนี่ยคือมุมของผู้จัดการคนดูแลศิลปินนะคะ
เอาตกลงแล้วนี่เทปนี้คือ รับก่อนคือรับกู้เหรอ
อ่ะตอนนี้นะคะคุณมีนแขกรับเชิญของเรา
ครับคุณมาในจังหวะที่ กำลังรู้
<laughs> อุ้ยหล่อเลย
จริงเหรอ
เมื่อกี้ขึ้นรถกอล์ฟมาก็ถือว่าหล่อแล้วตอนนี้คือหล่อแบบคูณคูณสิบคูณร้อยไปเลยอ่ะ
ครับ โอ้ย ขอบคุณครับ แล้วถ้าทำผมอีกอะทำผมมันก็คูณไปอีก
นั่นน่ะสิถูกต้องนี่ชมตัวเองเนี่ย <laughs> ไหนวันนี้มารายการอะไรคุณ
วันนี้มา Who is my chef โต๊ะนี้มีจอง
อ่า ปกตินี่เราเป็นสายกินอยู่แล้วหรือเปล่า
ชอบกินมากแต่ทำไม่เป็นเลย
อืม
คือแบบผมว่าผมดูออกว่าใครทำไม่เป็น
ยายดีมไง
ไม่ต่างจากผมผมบอกให้
เออ
เธอตอนนี้ก็คือพอมีผู้ชายมาก็ทิ้งงาน
<laughs> ไม่มันได้ยินเธอเราจะเริ่มโม่ผมนะคะหน้าหน้าหล่อแล้ว
อาจจะมีเสียงใด รบกวนได้ไหมครับรายการนี้
ไม่กลัวค่ะทรงผมคุณมีนจะเป็นทรงอะไรครับคุณพี่
เอ่อบวช
<laughs> สรุปทรงอะไรครับคุณพี่วันนี้เบาๆเลย อืมเกาหลีนิดนิด
ปกติเอาไว้ผมยาวมา โดยตลอด
ได้ค่ะ
แต่เดี๋ยวจบเรื่องนี้ก็อาจจะดูอยู่ว่าจะเปลี่ยนไปทางไหน แล้ว mullet ชอบไหมหรือว่าจบเรื่องนี้ไว้ mullet
เธอเธอเธอเข้าทุกทรงอ่ะมิน
ไม่จริง
จริง
ลอง skinhead ไหมไม่น่ารอด หน้าเหมือนจิ้งจกอ่ะ
แล้ว
หัวหนุกหนกโหนกนิดๆแล้วก็ลื่นๆ
เออ
หัวดูลื่น
<laughs> ตอนนี้ไอ้พวกนักแสดงซีรีส์วายต่างๆใดๆอ่ะเขาจะโดนแบบเรื่องของการคุกคามเยอะตามถึงห้องนงห้องน้ำเนี่ยมีนเคยมีไหมในยุคของมีน
ๆครับ ผมไม่ได้ผมไปคุกคามเขาแฟนคลับบอกว่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาผมก็จะบุกเข้าไปอะไรเข้าทำไมเข้าไปไม่ได้
เออ จะบ้า
ผมคุกคามเขา
ศิลปินคุกคามแฟนคลับเอาดีเคยมีไหมหรือว่าแฟนคลับเราน่ารัก
มีแต่น้อยครับ ไม่ค่อยมีแล้วก็ไม่ค่อยรู้ตัว
อืม
<laughs> ถ้าถ้าแค่แบบเดินตามหรืออะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่แล้วก็รู้สึกว่า
อืม เราก็คงคิดว่าเป็นคนปกติที่ไปไปมามาเดินกับเรา
ใช่ใช่ แต่ถ้าแบบบุกมาถึงห้องอะไรเงี้ยยังยังไม่เคยเจอน้อยครับน้อยคิดว่าน้อยแต่แต่เราก็จะไม่ค่อยได้
เออ
เหมือนเป็นคนไม่ค่อยได้อัปเดตโซเชียลแบบ real time เท่าไหร่ด้วยคนก็อาจจะไม่ได้รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนอะไร
อืม มีการระวังตัวยังไงบ้าง เวลาเดินทางไปไหนมาไหนเพราะเราเป็นศิลปินเป็นดารา
สิ่งที่เรารู้มาก็คือว่าถ้าเราเจอคนที่เหมือนจะเป็น คนรู้จักเราแล้วมีทีท่าว่าจะตามเราอะไรเงี้ย
อืม
ให้เราเข้าไปทักเขาเลยอ้าวฮัลโหลสวัสดีครับว่าไง
เออ เออ
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปถ่ายรูปอ่าถ่ายรูป
มันจะได้จบตรงนั้น
จบตรงนั้นเลย
เออรู้สึกว่าบทบาทตัวเองมันมันโตขึ้นกว่าเดิมไหม มีน
เออโตอ่ะรู้สึกเหมือนช่วงนี้แบบเหมือนแก่ขึ้นนิดหน่อย
แล้วไม่เกรงใจคนที่นั่งข้างๆรายล้อมเธอเลย
ไม่แบบว่าเมื่อก่อน energy มันเด็กกว่านี้ไงมันแบบมันสนุกแต่ตอนนี้ก็สนุกอยู่ตอนนี้ก็
เออเออเออ
แบบ โลดโผนโจนทะยานอยู่คิดมากขึ้นเมื่อก่อนมันแบบแบบไม่ต้องใช้หัวเยอะขนาดนี้
อืม เรื่องสุขภาพมีปัญหาบ้างไหมคุณ
ไม่มีแข็งแรงออกกำลังกายเยอะช่วงนี้ว่างด้วยปั่นจักรยานบ่อย
อืมแข็งอืม ใช่พูดถึงเรื่องปั่นจักรยานคุณก็เสิร์ฟเก่งเหมือนกันนะคะ
อือ ปั่นจักรยานไม่เสิร์ฟเสิร์ฟมันต้องเป็น
โอ้ หนู
วอลเลย์
ภาพแต่ละภาพที่หนูออกมาคุณสนุกสแกนลูกคุณไหมคะ
อืมอ่านนักข่าวชอบมาก
ยายอ่าน
เออแย่อ่าน
พี่อ่านชอบ
แย่แย่อ่านบอกว่าเป็นการทำบุญยังมีงงทำอะไร มีนำให้โลกสงบสุขจำได้เลยประโยคนึงของพี่อ่ะ
ดีเลยนะ
มีนำให้โลกสงบสุขแล้วมีก็ตอบนักข่าวฮะสงบสุขยังไงคะ
อยากให้ใหญ่เอาไปชุบน้ำเนาะ
กระจ่างนะคะ
เออสมมติว่าเหงื่อเราแตกๆแล้วมันจะฟูขึ้นไหม
ไม่ฟู <laughs> มันก็
เอาเอา
ไม่เคยถามมันหรอก
ก็อยากรู้ว่าไม่เคยถามก็อยากรู้ว่า
มันเป็นแบบเหมือนเหมือนแผ่นเจลลดไข้อย่างนั้นนะ
เออ
แต่มันแนบเนื้อเนาะ
เออ มันแนบเนื้อแต่มันก็
มันก็ต้องแนบเนื้อสิดูว่ามันก็อยู่ตรงส่วน
ใช่
มันเห็นสรีระ
นั้น
ถูก
มันเห็นแขนเห็นอะไร
เพราะเพราะว่าเคยใส่แบบที่ไม่แนบเนื้อแล้วลมตีเหมือนกูจะไปกระโดดร่มพี่ปับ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 
เออ อืม <laughs>
แล้วมันเจ็บไหมมัน
ปับปับ เจ็บลมตีไม่ได้มันต้อง
อ๋อมันต้องแนบ
อ
ใส่แบบแนบเนื้อื
เนื้อ
มเพราะฉะนั้นหยุดซูมนะคะ
ใช่ใช่ ครับคนเราไม่หิวเจลลดไข้ คนเราไม่หิวโฟม
งงไหมว่ายอดไลค์มันเยอะนะคุณ รูปอ่ะ
งงเหมือนวันแรกๆก็วันแรกๆอุ้ย
อืม แล้วก็
ตอนแรกตอนแรกนึกว่าคนชอบเล่นจักรยาน
คือมันเป็นความคิดของชายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
จริงแต่หารู้ไหมกระเทยทั้งโลก
ใช่
ไม่ได้ปั่นจักรยาน
อ่ะคุณมีนอ่ะฝากผลงานหน่อยฝากผลงาน
มีละครอยู่สองเรื่องปีนี้ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวได้ดูกันช่วงน่าจะช่วงกลางปีเป็นต้นไปแล้วเดี๋ยวปลายปีมีภาพยนตร์ครับท่าแร่
อืม อืม อืม
The Exorcist
ไม่ผีแล้วเนาะ
ผี
ผี
The
ก็ฉันไม่บอกว่าเป็น
<laughs>
Exorcist
ผีไงเลยโซ
ถ่ายอยู่ใกล้เสร็จแล้วครับเดี๋ยวรอติดตามปลายปีน่าจะ
อืม
ช่วงเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบช่วง
หลอนกว่าเดิมไหม
น่ากลัวแล้วก็มีความแบบผสมด้วยกับคริสต์กับพุทธกับผีกับอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
อืมเดี๋ยวรอไปดูว่าจะเป็นยังไง
ไม่ไม่ได้เจอผีเหมือนเหมือนที่ผ่านมาไหมคะ
ยังไม่ได้เจอเอ้ยหรือเจอวะไม่แน่ใจคืออย่างงี้
อืม อ่ะยังไงแล้ว
ผมมาไปเก็บตัวอยู่สกลมาห้าวันคนเขียนเป็นคนสกลเขียนแล้วก็เป็นเรื่องของที่นั่นอาจจะไม่ได้จริงร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็มี
อืม อืมอืม
element ของตรงนั้นตรงนี้ของสกลใช่ไหม
อืม
แล้วก็ผมมาไปอยู่กับคนแบบ ผมยังเล่าอะไรไม่ได้นะแต่ว่าเอาอย่างเงี้ยมันเป็นแบบเป็นต้นแบบของ
อืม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 
character ผมแหละ
อืม
แล้วก็ไปอยู่กับเขามาสี่ห้าวันแต่ว่าวันแรกที่ไปอ่ะเรารู้สึกว่าเราแบบเอ้ยอยากทำการบ้านตัวละครมากอ่ะเราก็แบบไปแบบจ้องมองไปอะไรครั้งเนี้ยเขาเต็มที่เลย
อืม
แล้วเขาอะเอาสร้อยอันนึงมาให้ผมลองใส่ เขาบอกว่าเป็นสร้อยโบราณของแบบสืบทอดตระกูลของเขาผมก็ใส่ลองใส่ดูแบบ
ไม่เอ๊ะก่อนเหรอ
ก็เอนิดนึงแต่ว่าอ่ะอ่ะครับครับลองใส่ดูก็ได้อะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นแบบ
เออ เออ
prop สำหรับการถ่ายทำ something
อืม
เสร็จวันนั้นน่ะหลังจากแยกจากเขาอะผมอ้วกแตกทั้งวันเลย
จริงเหรอ
คือเราก็ไม่แน่ใจว่าเพราะว่าเราแบบตั้งใจทำงานแบบจ้องเขามากไปหรือเปล่าหรือเพราะอะไรใช่ปะอ้วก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 ไปนอนแบบซมอยู่หลับไปช่วงประมาณสามสี่โมงแล้วตื่นมาตอนห้าโมงกว่า
อืม อืม
เพราะว่าอยู่ๆอะ ได้กลิ่นน้ำอบเว้ย
Why
แบบ ฝึกนอนอยู่เดี๋ยวนอนตื่นมา
อืม
ก็เลย บอก <laughs> บอกพนมมือบอกว่า
Why
ไม่ต้องมาหลอกแบบว่าตั้งใจมาทำงานเนี่ยเออก็
<laughs> เออเออเออก็บอกเก่าเขาไป
มาแบบ ถ้าอยากให้ดีก็แบบช่วยทำให้งานมันดีอื
อืม อืม
ม
มีการบอกเก่าเขาไปเอาก็คือได้ได้กลิ่นน้ำอบ
แล้วหลังจากหลังจากนั้นก็ไม่ได้อืมแค่นั้นแค่นั้น
แค่นั้นเอออ่ะมีภาพยนตร์แล้วมีละครแล้ว
ประมาณนั้น อืม
แล้วก็มีรายการต่างๆก็เดี๋ยวได้
มีรายการใช่
ติดตามกันใน Workpoint ด้วยเนาะ
ใช่ครับมีของ Workpoint ด้วยครับ
เออโอเคจ้าขอบคุณคุณมีน
ใช่
พีรวิชญ์นะคะที่วันนี้มาให้ก่อมากวน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> เดี๋ยวไปเจอกันในวิทย์ไม่เชฟเนาะ
ได้เลยครับผมเจอกันครับ
ค่ะกดค่ะ